同学们好，今天我们来学我迷路了我迷路了แปลว่าฉันหลงทางแล้วนะคะ我迷路了ฉันหลงทางแล้วนะคะ ในบทนี้เดี๋ยวเราจะมาเริ่มเรียนคำศัพท์นะคะ这是什么地方这是什么地方สถานที่เหล่านี้มีอะไรบ้างอ่ะดูอันแรกนะคะ อันแรกก็คือ บ้านนั่นเอง บ้าน บ้าน ต่อไปอันที่สอง อันที่สองก็คือ อะไรเอ่ย โรงเรียน อันที่สามโรงภาพยนตร์ อันที่สี่ร้านอาหารจานด่วน อันที่ห้าร้านกาแฟ อันที่หกซูเปอร์มาร์เก็ต อันที่เจ็ดธนาคาร อันที่แปดไปรษณีย์ 第九สวนสาธารณะ และอันสุดท้ายนะคะ โรงพยาบาล อ่ะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มเรียนคำศัพท์นะคะ ตามนี้นะคะ เริ่มจากคำที่หนึ่งคำว่าบ้านนะคะ ภาษาจีนออกเสียงว่าเจียอ่ะ ออกเสียงตามนะคะ เจีย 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 แปลว่าบ้านนะคะ บ้าน下一个学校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 แปลว่าโรงเรียนนะคะ โรงเรียน ออกเสียงตามด้วยนะคะ学校第三电影院电影院电影院แปลว่าโรงภาพยนตร์นะคะ โรงภาพยนตร์电影院第四快餐店不好意思ข้อที่ 4 นะคะ ออกเสียงว่า快餐店快餐店快餐店แปลว่าร้านอาหารจานด่วนนะคะ快แปลว่าเร็วๆใช่ไหม快แปลว่าเร็วๆ快餐店แปลว่าร้านอาหารจานด่วน第五咖啡店咖啡店咖啡店นะคะคาเฟ่แปลว่ากาแฟเนาะคาเฟ่แปลว่ากาแฟ咖啡店แปลว่าร้านกาแฟนะคะ下一个第六超市超市超市ตัวนี้นะคะ แปลว่าซูเปอร์มาร์เก็ตนั่นเองซูเปอร์มาร์เก็ต超市超市第七ข้อที่ 7 นะคะ ออกเสียงว่า银行银行银行แปลว่าธนาคาร银行แปลว่าธนาคารนะคะ下一个第八邮局邮局邮局แปลว่าไปรษณีย์นะคะไปรษณีย์ 邮局邮局แปลว่าไปรษณีย์下一个第九公园公园 อ่ะมีเก้าอี้มีต้นไม้อย่างนี้แน่นอน公园แปลว่าสวนสาธารณะสวนสาธารณะ最后了คำสุดท้ายนะคะ医院医院医院แปลว่าโรงพยาบาล โรงพยาบาล อ่ะ这是什么地方ด้านบนนะคะ แปลว่าสถานที่นี้คือที่ไหนนะคะ อ่ะเดี๋ยวเรามาทวนนะคะคำว่าบ้านนะคะคำแรกออกเสียงว่าเจีย ออกเสียงตามเลยค่ะเจีย第二学校学校第三电影院电影院第四快餐店快餐店快餐店แปลว่าอะไรคะยังจำกันได้ไหมอ่ะไหนลองตอบสิ快餐店แปลว่า ร้านอาหารจานด่วนเนาะ快แปลว่าเร็วๆนั่นเอง快快เร็วๆ下一个咖啡店咖啡店咖啡店ก็แปลว่าร้านกาแฟนะคะ ต่อไป超市超市คำต่อไปคำว่า银行ออกเสียงตามเลยค่ะ银行银行แปลว่าธนาคารนะคะ ต่อไปคำที่8邮局邮局ออกเสียงตามเลยค่ะ邮局คำที่9公园公园และคำสุดท้ายนะคะคำว่าโรงพยาบาลออกเสียงว่า医院医院โอเคค่ะวันนี้นะคะเดี๋ยวให้แต่ละคนนะคะวาดรูปสถานที่ต่างๆเขียนภาษาจีนพิงอินและแปลความหมายภาษาไทยด้วยนะคะให้แต่ละคนนะคะวาดรูปสถานที่ต่างๆมีทั้งหมด10สถานที่นะคะลงไปในสมุดได้เลย